สวัสดีค่ะ เรียนรู้อยู่กินทำได้ขายรวย กับสกรประจำจังหวัดสิงห์บุรี สกรระดับอำเภอค่ายบางระจันและสกรระดับตำบลโพทะเลค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ครูชื่อครูทิพย์ค่ะ นางสาวทิพวรรณสุภัทาตำแหน่งครูกศนตำบลโพทะเล สกรระดับตำบลโพทะเลนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ หลักสูตรการทำขนมไทยค่ะ เมื่อความรักผลิบาน
Wow.
การแต่งงานคือคำตอบสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมคุณครูถึงได้พูดถึงเรื่องความรักและการแต่งงาน วันนี้นะคะ คุณครูจะพาทุกคนนะคะ ไปรับชมนะคะ การทำขนมมงคลในเรื่องของพิธีการแต่งงานค่ะ ที่เป็นขนมโบราณหาทานยากกันแล้วนะคะ เด็กยุคก่อนน่าจะรู้จักแต่เด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักค่ะแล้วค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับท่านวิทยากรนะคะ ซึ่งได้ทำหลักสูตรแล้วก็ได้มีสูตรนะคะ ในการทำขนมไทยนะคะ หลายๆนะคะ หลักสูตรหลาย ๆ วิธีการทำและเคล็ดลับนะคะ ที่ไม่เคยปิดบังเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับท่านวิทยากรได้เลยค่ะ เดิน ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ เรามาพบกับท่านวิทยากรนะคะ ในเรื่องหลักสูตรของขนมไทยนะคะ ขนมสามเกลอก่อนอื่นต้องขอให้ท่านวิทยากรแนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อระเบียบน้ำทิพย์ค่ะ
ค่ะคุณแม่ก็
วันนี้ วันนี้ก็จะมาบอกสูตรทำวิธีทำขนมสามเกลอนะคะ
ค่ะก่อนอื่นคุณแม่ช่วยแนะนำหนูหน่อยว่าขนมสามเกลอเนี่ย มันเป็นขนมมงคลที่มีมานานแล้วหรือยัง
มีมานานแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่านั่นเนี่ย
อืมและคุณหนูขออนุญาตเรียกคุณแม่เนอะเพราะสนิทกันเนาะ
นี่เรารุ่นเรา เนี่ย ค่ะ
เรียกคุณแม่นะคะ
ค่ะ
แม่ทำหลักสูตรขนมไทยหรือว่าทำขนมไทยเนี่ย ขายจำหน่ายหรือว่าทำแบบเวลามีออเดอร์สั่งเนี่ยแม่ทำมานานหรือยังคะ
ทำมานานแล้วโอ้โห
หลายกี่
หลายสิบปีแล้วทำมาเนี่ย
โอ้หลายสิบปีแล้วนะคะ
เพราะทำมานานแล้ว
และก็ได้มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ให้กับสกรหรือกศนของเราอย่างเงี้ยนะคะ
นะ นะ ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้คุณแม่จะมาบอกเคล็ดลับ แล้วก็สูตรวิธีการทำขนมสามเกลอนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่แนะนำเลยว่าวันนี้ขนมสามเกลอมีอะไรบ้าง
มี ก็แรกก็มีงา
ค่ะ
มะพร้าวน้ำตาลแล้วก็แป้ง
แป้งอันนี้แป้งอะไรคะ
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
แป้งข้าวเหนียวแล้วก็มะพร้าว
มะ พร้าว
ค่ะ ส่วนผสมนี่คุณแม่ใช้งาเนี่ยเท่าไหร่คะ
งาตอนนี้ประมาณ3 ขีด
ค่ะ
มะพร้าว
มะพร้าว
2 กิโล น้ำตาล1 กิโล
แล้วก็
แป้งนี่ประมาณ2 ขีด 2 ขีดใส่ให้มัน
อ๋อ และที่หนูสังเกตเห็นเนี่ยว่ามะพร้าวเนี่ยมันจะไม่เหมือนมะพร้าวที่ทำกะทิอันนี้เขาเรียกว่ามะพร้าวอะไรคะคุณแม่
มะพร้าวทำไส้เขาทึกมะพร้าว
นี่มะพร้าวทำไส้นะคะเป็นมะพร้าวทึนทึกเวลาที่เราไปซื้อเนี่ยเราต้องเรียกมะพร้าวอะไรคะ
ทำไส้แล้วมัน ทึกที่มันจะไม่แก่มากและก็ยังไม่อ่อนจัดไม่อ่อนมาก
ทึนทึกยังไม่แก่มากไม่อ่อนมากก็คือ มันจะ
พอใส่แล้ว
เนื้อมันจะเป็นยังไงอะคะคุณแม่
มันจะนิ่มๆพอกวนทานแล้ว
นี่อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะคะ
มันจะนิ่มอร่อย
อันนี้คือแบบ รีบจดกันเลยนะคะเทคนิคแต่ว่าเดี๋ยวจะแปะนะคะหลักแบะสูตรเนี่ยไว้ท้ายคลิปนะคะต้องดูกันให้จบนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมต่างๆเป็นสัดส่วนที่แม่เตรียมไว้อันนี้คือสัดส่วนของอะไรนะคะของไส้ใช่ไหม
ของไส้ค่ะ
อ๋อของไส้
นี่ของไส้
อันนี้เป็นของไส้ และพอเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกวนกัน
ไปกวนแล้วก็
ค่ะแล้วก็ในส่วนของการที่จะออกมาเป็นขนมสามเกลอเนี่ยเราก็ต้องมี
ไปทอดรออีกเที่ยวหนึ่ง
ทอดอีกเที่ยวหนึ่ง
ครั้งหนึ่งที่หลังยังทำเสร็จพอเฉพาะไส้นี่เฉพาะไส้
อ๋ออันนี้เรา เฉพาะไส้ใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยว
จ้ะ
อันนี้คือวัตถุดิบแล้วก็ส่วนประกอบความเป็นมาของขนมสามเกลอขนมมงคลถ้าใครเนี่ยจะแต่งงานหรือว่ากำลังมีความรักนะคะจะได้รู้จักแน่นอนเพราะว่าทิพย์ก็เพิ่งจะ รู้จักเป็นพิเศษนะคะตั้งแต่ที่ได้เข้ามาทำหลักสูตรอันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกวนไส้ค่ะอันดับแรกคือการกวนไส้กวนไส้เสร็จแล้วเราก็ไปทำอะไรต่อนะคะ
ไส้ก็เอามาทอด
เอามาทอดเราก็ต้องผสมแป้งนะคะ
ผสมแป้งกะทิ
มี ส่วนผสมมีแป้งมีกะทิอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะในการทำกวนไส้กันเลยค่ะ
มีแป้งมีกะทิ
ตอนนี้แม่ก็จุดเตาฟืนแล้วนะคะที่นี่ใช้เตาฟืนนะคะเวลาสอนเราก็จะสอนใช้เตาฟืนค่ะเพราะว่าการกวนไส้เนี่ยมันใช้เวลานานนะคุณแม่เนาะใช่โหลมควันเลยค่ะ
นี่ก่อไฟเลย
นี่ก็ใส่มะพร้าว ไส้มันก็จะออกเป็นสีงาใช่ไหมคะ อย่างนี้เรา
ขายสั่ง
น่ากินมากทุกคนแค่ไส้นะอันนี้แค่ไส้นะคะทุกคน คืองาดำอ่ะเพื่อสุขภาพ
งาดำ งาขาวมันจะไม่สวย
งาขาวมันจะไม่สวยใช่ไหมแม่
ใช่มันจะไม่มัน
อันนี้เรากระซิบบอกนะคะเคล็ดไม่ลับอีกแล้วคือเพิ่มปริมาณไส้แต่ว่ารสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมก็คือเราใส่ กากมะพร้าวนะคะที่คั้นน้ำมะพร้าวออกแล้วลงไป แม่บอกว่าไม่ทันเลยค่ะ แม่ถ้าแม่คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าไม่อยู่กับแม่คือไม่รู้จะผอมหรือจะกล้ามขึ้น ชิมค่ะชิมเก่ง ใส่ตู้ไว้รสชาติก็คงเดิมเหมือนเดิมฉ่ำกว่าเดิมแต่ว่าน้ำมันเหมือนซึม
ไม่เปลี่ยน
เรียบร้อยเหมือนผ้าที่ยับไว้ แล้วแม่ก็ใส่แป้งที่ละลายด้วยน้ำมะพร้าวนะคะทุกคนนี่ แป้งละลายด้วยน้ำมะพร้าว แม่แข็งแรงมากกระทะใหญ่มากทุกคน แล้วมันก็ต้องปั้นทีละอันใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เห็น แม่ทำ ไฟนี่เราจุดทีเดียวเลยทีเดียว
ใช่
นวดแป้งอะไรอ่ะ
นวดไม่ไพ่ทำเกอร์ก็ใช่
ถ้าไส้มันจะสุกคือมันจะใสๆใช่ไหมคะใช่เมื่อกี้มันจะแบบขาวๆอันนี้มันจะใสๆมันจะสุกแล้ว เมื่อกี้แอบชิมไปแล้วทุกคน อร่อยไม่หวานมากมันหอมงา แล้วนะคะทุกคน
เสร็จแล้วค่ะ
ขอชิม
ชิมเลย
เหงื่อแตกกันไปตามๆกันเลยค่ะเดี๋ยวหาช้อนก่อน อันนี้ไส้นะทุกคน หวานกำลังดีไม่หวานมากนะคะมันมะพร้าวแล้วก็หอมงามากมันงาด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูการทอดนะคะปั้นก่อนปั้นไส้ก่อนเนาะปั้นไส้ก่อนนะคะแม่แล้วก็ชุบแป้งแล้วก็ทอดแป้งทอดแล้วเราก็จะไปขายด้วยนะคะไปขายกับแม่ด้วยเราขายจริงทำจริงขายจริงขายได้จริงค่ะออเดอร์มาเท่าไหร่แล้วนะคะแม่ ออเดอร์มา200 กว่าชิ้นแล้วเขาเรียกเป็นชิ้นหรือเป็นลูกเป็นอะไรเป็นลูกชิ้นเล็กได้หมดนะคะใครจะแต่งงานนะคะอย่าลืมนะคะขนมสามเกลอ ใช่ไหมแม่อร่อย ได้แล้วนะคะไส้หอมมันอร่อยมากหวานไม่มากนะคะเดี๋ยวเราจะไปปั้นกันค่ะแล้วก็ชุบแป้งแล้วก็ทอดนะคะไปเลยน้ำมันพืชนะคะแม่บอกว่าใช้น้ำมันพืช อันนี้แม่ทอดเยอะเนาะแต่ว่านี้เราจะทอดให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวแม่เอาตามประมาณนี้นะคะแล้วก็ให้กล้องดูให้กล้องดู ประมาณนี้อ๋ออันนี้คือขายอันละ5 บาท ชิ้นละ5 บาทจะเอาประมาณนี้ไม่ได้ชำนาญแล้วแต่ถ้าเกิดว่าช่างก็จะประมาณ20 กรัมได้ใช่ไหมประมาณ20 กรัม ลอยขึ้นมาแล้ว ใช้ได้แล้ว
มันก็ไม่ทื่อเลย
อันใหญ่ไปแล้วคะแม่
ปั้นใหญ่ใหญ่ปั้นเลยเลย ปั้น
โหขอทำมั่งนะคะ
นะเอาเลย
อย่างนี้เหรอคะ
เอาเลย
เอาไม่ต้องแบนมาก
อันนี้
ประมาณนี้
อันนี้ใส่เลย
แล้วก็
ใส่ลงไปเลยใส่แล้วก็ สุดไหมนะอันนี้
อย่างนี้เหรอคะ
แล้วก็คว่ำมือ
อุ้ยเย็นมาก แล้วหนูก็
คว่ำมือ
อุ๊บ ทำไมมันใหญ่ <laughs> เอ้ยมันเล็กอ่ะ หนูเล็กไปใช่ไหม
ก็ไปมัน
อันนี้นะคะทุกคนเป็นกลมๆอย่างนี้แล้วก็แบบแบะประมาณนี้ไหมคะแม่ อย่างนี้นะแล้วก็ใส่ไปในแป้ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายแล้ว อีก เหมือนจะเป็นนะทุกคน ดูเขาทำง่ายกว่านะทุกคน มันไม่ได้ง่ายเลย แม่บอกว่าห้ามพลิก
ไม่ได้ต้องเข้าไปลูกไหนลูกนั้นอะไรกับแป้ง
อ๋อลูกไหนลูกนั้น
พริกเพราะมัน ไม่แข็งมากตัวน้ำเข้าไปอย่างนี้นะ
นี่นะทุกคน ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ แล้วก็ปึ๊บแล้วก็
วัดกัน
วักแป้ง
คนได้ไหม
อุ้ยมันหนาไปอ่ะ แล้วก็ช้อนใช่ไหมคะแม่
ช้อนเลยช้อนเลย
ช้อน
ช้อนก็ใส่ข้อมือ
แป้งมันไม่เยอะไปไหมคะ
ไม่เอาไปดูเลยข้อมือข้อมือเนี่ย
แล้วก็คว่ำเลย อุ้ยอุ้ย ได้ แต่ก็คือซื้อกิน <laughs> สำหรับหนูนะทุกคน เหมือนมันจะ
รสชาติมันไม่ได้หรอก
ปึ๊บ นี่ เอาจริงๆทุกคน
ไม่ได้
คือเทคนิคก็คือว่าแม่บอกว่าอย่าพลิก
อย่าพลิก
คือเหมือนเราวักแป้งอ่ะ ให้มันกบกับตัวไส้ แล้วก็ช้อนเลยค่ะ แล้วก็แบบคว่ำไปเลย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราพลิกคือแตกแน่นอน โอ้ย เต็มกระทะแล้วทุกคน
อันนี้ละ
ได้ได้ เตรียมกินแล้วเราล้างก่อน ไอ้นี่ เอาใหม่ดิ เหลือแล้วทุกคน เตรียมแล้ว เตรียมจะชิมแล้วค่ะ
ถ้าแรกจะช้าหน่อยถ้าต่อไปก็ใส่ขึ้นโป้งเดียวเลยถ้าแรกจะช้าหน่อยพอถ้าต่อไปมันร้อนแล้วมันใส่ขึ้นเลยขึ้นเลย
ก็จะไวใช่ไหมคะ ทุกคนคือ5 บาทอะมันพอมันลงไปทอดแล้วคือมันฟูใหญ่มากนะทุกคนแบบ ชิ้นแบบ5 บาทนี่แบบสะใจมากเลยนะคะ เหลืองน่ากินมาก เสร็จแล้วนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ตั้งแต่เริ่มต้นยัน ถึงตอนที่เสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะคะทุกคน ขอชิมหนึ่งคำ หอมมากทุกคน แต่ก็ร้อนอยู่แต่ก็แบบอุ่นๆแล้ว
กรอบดังไหม
ทุกคน ไส้สิ คือหวานกำลังดีมากเข้ากับแป้งมากนะคะ แบบร้อนๆอย่างนี้คืออร่อยมากนะคะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ จะสั่งขนมสามเกลอไม่ว่าจะเป็นพิธีต่างๆทำบุญนะคะ ถวายพระหรือว่างานมงคลอะไรสามารถติดต่อได้ที่แม่ก็คือเบอร์โทรอะไรคะ
0899043843
ค่ะ ถ้าจดไม่ทันเดี๋ยวทิพย์จะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยค่ะ หรือว่าใครที่อยู่ใกล้กับตำบลโพทะเลหรือละแวกใกล้เคียงจะอยู่ที่สามแยกหนองรีค่ะแล้วก็
สามแยก ตรงข้าม เซเว่น
ตรงข้ามเซเว่นเนาะใช่เป็นจุดเด่นเลยแม่บอกตรงข้ามเซเว่นสามแยกหนองรีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทิพย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเราก็ไปเจอกันวิชาต่อไปหลักสูตรขนมไทยอะไร เดี๋ยวเราค่อยติดตามชมกันอีกทีนึงค่ะ สวัสดีค่ะ